วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำกิมจิกันค่ะ
게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
เพื่อนๆทราบไหมคะว่ากิมจิเนี่ยทาง Health Magazine นะคะบอกเลยนะคะว่าเป็น 1 ใน 5 อาหารที่มีประโยชน์สูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะกิมจินะคะถือว่าเป็นอาหารประจำชาติของเกาหลีนะคะซึ่งประเทศเกาหลีนะคะในช่วงที่เขาอุดมสมบูรณ์เนี่ยเขาก็จะมีช่วงหน้าหนาวด้วยใช่ไหมคะหน้าหนาวนี่หิมะตกไม่เหมือนประเทศไทยเรานะคะช่วงที่เขาอุดมสมบูรณ์ที่เป็นฤดูอื่นเนี่ยผักเผือกเขาอุดมสมบูรณ์มากเขาก็มีวิธีการถนอมอาหารเหมือนบ้านเราอะค่ะก็คือเอาผักนะคะแล้วก็ไปผสมกับพวกกระเทียมกับหอมต่างๆกับพริกต่างๆค่ะแล้วก็ถนอมอาหารทำการหมักทำการดองนะคะเพื่อเอาไว้กินในช่วงฤดูหนาวนะคะและที่สำคัญอาหารที่หมักดองนี่แหละค่ะเป็นสุดยอดของโปรไบโอติกแล้วก็แลคโตบาซิลลัสซึ่งสำคัญมากๆเลยกับระบบลำไส้ของเรานะคะและที่สำคัญค่ะยังทำให้เพื่อนๆหุ่นผอมสะโอดสะองสุขภาพดีผิวสวยหน้าใสผมสวยอีกต่างหากนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบของกิมจิกันนะคะว่าส่วนประกอบกิมจิของวันนี้เนี่ยที่แอนนาเตรียมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะมีอะไรกันบ้างค่ะส่วนผสมเริ่มแรกของเรานะคะก็จะเป็นน้ำแป้งกวนนะคะก็จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะในอัตราส่วนเนี่ยเพื่อนๆนะคะสามารถไปดูได้นะคะอยู่ใต้คลิปนะคะต่อจาก แป้งกวนแล้วนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะส่วนผสมที่จะต้องใช้ในการ คลุกเคล้าให้เป็นกิมจินะคะก็จะมีน้ำปลานะคะซึ่งวันนี้เนี่ยแอนนาใช้น้ำปลาแบบโลโซเดียมนะคะก็คือโซเดียมน้อยมากเลยนะคะและที่สำคัญค่ะหอมในอัตราส่วนที่แอนนาเขียนไว้ก็คือหอมหัวใหญ่นะที่หัวใหญ่ๆนะคะ1หัวแต่เผอิญวันนี้ไปเดินตลาดไม่เจอหัวใหญ่นะคะเลยได้หัวเล็กมาก็เลยขออนุญาตเป็น2หัวละกันนะคะและต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นขิงค่ะ แล้วก็กระเทียมปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วก็แอปเปิล1ผลนะคะคือจริงๆแล้วจะใช้แอปเปิลก็ได้หรือว่าจะใช้สาลี่ก็ได้นะคะแต่แอนนาไม่สะดวกสาลี่ <laughs> ขอเป็นแอปเปิลแทนแล้วกันนะคะต่อจากนั้นที่สำคัญขาดไม่ได้ถุงนี้เนี่ยแอนนาใช้ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะก็พริกกิมจินะคะพริกหยาบเป็นพริกแบบหยาบนะคะสามารถใช้ทำกิมจิได้จริงๆก่อนหน้านี้ที่แอนนาเคยทำนะบอกก่อนว่า แอนนาก็หานึกไม่ออกว่าเอ๊ะจะไปซื้อพริกกิมจิที่ไหนก็ใช้พริกของไทยเรานี่แหละค่ะลองทำดูปรากฏว่าก็ทำได้นะ ทำได้นะคะแต่ความแตกต่างก็คือพริกไทยเรานะคะจะเผ็ดกว่า เผ็ดกว่าแล้วยังไม่พอนะคะสีนะคะอาจจะแบบว่ายังไม่สวยสดใสเท่ากับพริกเกาหลีฉะนั้นแนะนำเลยถ้าเกิดสมมุติว่า หาพริกเกาหลีไม่ได้จริงๆอ่ะค่อยเอาพริกของไทยเรามาทำนะคะหาซื้อได้นะคะ search เข้าไปค่ะพริกเกาหลีนะคะในออนไลน์มีเยอะมากเลยนะคะคราวนี้เราโยกมาที่ผักกันบ้างนะคะผักวันนี้นะคะเราจะทำเป็นกิมจิผักกาดขาวนะคะเป็นผักกาดขาวนะคะ3กิโลนะคะ3กิโลซึ่ง3หัวนี้พอดีเป๊ะเลย3กิโลวันนี้ไปเดินตลาดนะผักกาดขาวกิโลละ35บาทเองนะคะ3หัวนี้ก็105บาทเองนะคะต่อจากนั้นค่ะก็จะเป็นหัวไชเท้านะคะ1หัวแล้วก็แครอท1หัวแล้วก็ วันนี้นะไปช็อป หอมนะคะ20บาทนะคะแต่แอนนาดูแล้ว20บาทเยอะจังเลยขออนุญาตใช้แค่10บาทได้ไหมเพราะไม่ชอบทานหอม <laughs> แบบนี้นะคะ แอนนาก็จะทำนี้เสียเวลานิดนึงนะคะแต่ว่าเราจะได้อะไรที่มันคุ้มค่ามากกว่าด้วยนะคะแอนนาก็จะได้มาทีละใบอย่างเงี้ยค่ะ หั่นมาทีละใบอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะทำให้ดูก่อน ใบนึงเนาะหรือว่าบางทีก็ทำทีเดียว3ใบเลยอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ก็ผ่าครึ่งอย่างนี้เลย ตรงนี้นะคะ อย่าทำชิ้นเล็กมากนะคะ อันนี้ก็ประมาณนิ้วหนึ่งประมาณนี้เนาะนิ้วหนึ่ง แล้วก็เหลือปลายตรงนี้ นะคะพอเวลาเขาคายน้ำนะคะส่วนที่เป็นอ่อนๆของผักกาดขาวเนี่ยเขาจะเหลือชิ้นเล็กมากเลยนะคะอันนั้นก็จะทำอย่างนี้แล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะไม่มีผักชิ้นเล็กๆเหลืออยู่เลยนะคะ เยอะมากเลยอ่ะ แล้วก็ไป แอนนาใช้หัวหอมแค่ครึ่งเดียวนะคะ
ทำไมใช้ครึ่งเดียวล่ะ
ไม่ชอบกินหอม <laughs> ที่บ้านเขี่ยออกด้วย หัวหอมเตรียมหอมแล้วก็หัวไชเท้าค่ะ จะบอกว่าทุนหัวของบ่าวชอบทานหัวไชเท้ามากแต่ว่าอันนี้เราจะไปล้างนะคะ แครอท เราได้ผักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล้างผักกันนะคะ โดยการใช้เบกกิ้งโซดาในการล้างค่ะ ค่ะ เพราะว่าผักนะคะก็จะมีทั้งสารเคมีนะคะ ยาฆ่าแมลงแล้วก็อื่นๆอีกมากมายที่อยู่ในผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไข่พยาธิด้วยนะคะ การล้างผักเนี่ยมีหลายวิธีนะคะ ที่จะทำให้ผักของเราสะอาดแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ วิธีนี้นะคะที่แอนนาจะนำเสนอก็คือการล้างด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ เอาเบกกิ้งโซดานะคะมาผสมกับน้ำนะคะ แล้วก็แช่ผักไว้นะคะประมาณ 10-15 นาทีนะคะ นี่นะคะ แช่รวมกันได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็น้ำเปล่าก็สามารถล้างได้นะคะ แต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยจะล้างผักเนี่ย ให้สะอาดแล้วก็ปลอดภัยเนี่ยได้เปอร์เซ็นต์แค่ประมาณ 30-50% แค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเบกกิ้งโซดาเนี่ยจะสะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณ 80 มากกว่า 80% เลยก็ว่าได้นะคะ บางท่านอาจจะบอกว่าเบกกิ้งโซดาหาไม่ได้อะจะเอาอะไรดีนะคะ น้ำส้มสายชูก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเกลือก็ได้นะคะ ก็สามารถแช่ผักได้เหมือนกันนะคะ ก็ที่สำคัญเนี่ยเราทำกิมจิ เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะมีไข่พยาธิอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เราก็สามารถทำให้มันหายไปได้นะคะ โดยการที่เราแช่ผักไว้นะคะ ในน้ำนะคะ ที่ผสมด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ประมาณ 10-15 นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาแช่ผักกันไว้นะคะ ในช่วงที่เราแช่ผัก 10-15 นาที เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำแป้งกวนกันนะคะ โอเคก่อน ค่ะ คราวนี้เรามาเตรียมแป้งกวนกันนะคะ นี่ค่ะ น้ำเปล่าผสมลงไปค่ะ อัตราส่วนนะคะจะอยู่ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูในคลิปได้นะคะ เราก็เอาแป้งผสมกับน้ำเนี่ยค่ะ ตีตีคนๆนะคะ ให้เขาละลายนะคะ แล้วก็มาคนแป้งนะคะ เปิดไฟอ่อนนะคะ เริ่มแล้วนี่ค่ะ เขาเรียกว่าปั้นน้ำเป็นตัว ไม่ <laughs> ใช่ <laughs> แล้วต่อจากนั้นค่ะ เราก็มาใส่น้ำตาลทราย นะคะในแป้ง ให้เขาเป็นสี เปิดไฟอ่อนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งไหม้นะ เริ่มใช้ได้แล้วค่ะ ใสๆสวยๆแล้วค่ะ คราวนี้ก็ปล่อยให้เขาเย็นค่ะ ปิดแก๊สนะคะ พอเราแช่เบกกิ้งโซดาเสร็จแล้ว เราก็มาล้างน้ำเปล่านะคะ ประมาณ 2-3 รอบนะคะ ทำอย่างนี้นะคะ 2-3 รอบ ต่อไปนะคะเราจะเป็นการแช่ผักนะคะกับเกลือนะคะ ก็คือหมักกับเกลือนะคะ บางสูตรนะคะเขาจะเอาเกลือผสมกับน้ำแล้วก็แช่ผักกาดขาวนะคะ แต่ของแอนนานะจะเอาผักกาดขาวเนี่ยค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเกลือโรยเลยนะคะ แอนนาก็จะใช้เกลือเนี่ยค่ะเกลือสินเธา ไม่ต้องห่วงนะคะ ใส่เยอะได้ วันนี้แอนนาจะใช้3ถุง โรยไปเลยค่ะ แล้วก็เขาจะคายน้ำออกมาด้วยนะคะ จะทำให้ผักกาดขาวเนี่ย คายน้ำออกมาแล้วเขาจะชิ้นเล็กลงด้วยนะคะ นี่เป็นภูมิปัญญาเลยนะคะ ภูมิปัญญาของคนเกาหลีนะคะ กับคนไทยคล้ายๆกันอย่างหนึ่งก็คือการทำผักดองนะคะ ของบ้านเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย ผักดองนะคะที่สามารถเพิ่มโปรไบโอติกให้กับตัวเราได้นะคะ ก็มีผักเสี้ยน ผักเสี้ยนนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราโรยเกลือไปแล้วนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ คลุกเคล้าประมาณอย่างนี้เลย เพื่อนเห็นเต็มกระมังอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโดนเกลือไปนะคะ เขาจะหดลงนะคะ เขาจะหด ผักกาดโดนเกลือแล้วจะหดลงเลยนะคะ เขาจะคายน้ำออกมา เอาไว้อย่างนี้ก่อนค่ะ หัวไชเท้าแอนนาปอกแอบปอกเมื่อกี้นี้นะคะ หัวไชเท้า จะบอกว่าทูนหัวของบ่าวชอบทานหัวไชเท้ามากเลย บางสูตรนะคะ จะทำหัวไชเท้าเป็นฝอยๆนะคะ แต่ว่าของแอนนานี่ชอบทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าทูนหัวของบ่าวชอบทานหัวไชเท้าแบบเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ เวลาทำกิมจินะคะ ก็ กิมจิผักกาดขาวเราจะไม่ใส่หัวไชเท้าเยอะนะคะ เพราะเขาคือกิมจิผักกาดขาวค่ะ ไม่ใช่กิมจิหัวไชเท้า <laughs> ส่วนแครอทนะคะ แอนนามีเครื่องทุ่นแรงค่ะ เมียวเมียว เดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำปรุงกันนะคะ แอปเปิลใส่เข้าไปแล้วนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหอมค่ะ หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าได้หัวใหญ่ๆมานี่ก็โอเคเลยนะคะ 1 หัวก็พอเนาะ แต่วันนี้ได้หัวเล็กมาค่ะ ก็เลยขออนุญาตเป็น2หัวนะคะ แล้วก็ต่อด้วยกระเทียมค่ะ กระเทียมขออนุญาตตัดหัวมันก่อนนะคะ กระเทียมนี่ก็ประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยขิงนะคะ ขิงอาจจะเอา สักแง่งนึงอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้นะคะขิง แล้วก็ น้ำปลาค่ะ คราวนี้พริกกิมจินะคะแอนนาจะใส่แค่1ถ้วยตวงนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการนะคะ ให้เผ็ดกว่านี้นะคะ มีรสชาติมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถใส่ได้มากกว่า1ถ้วยตวงนะคะ ถุงนี้นะคะ ประมาณ70 บาทเองค่ะ สั่งทางออนไลน์มานะคะ อุ๊ย 1ถ้วยตวงค่ะ ปื๊บ
ใส่มากกว่านี้ได้ไหม
ใส่มากกว่านี้ได้นะคะ ถ้าชอบเผ็ดนะคะ นี่นะคะก็คือผักกาดที่ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะคะ ที่เราแช่เกลือไว้ 1 ชั่วโมง เมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆคงเห็นนะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ย โอ้ผักกาดเต็มกะละมังเลยนะคะ พอโดนเกลือแค่นั้นนะคะ สลดลงเหลือแค่1ใน3แค่นั้นเองค่ะ
เอาไง
นี่ค่ะนี่ก็ได้ค่ะ จะได้ง่ายๆนะ
อืม
เราได้ ผักกาดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ 3 กิโลจากเต็มกะละมัง เหลือแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปคลุกเคล้ากันต่อเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยนะคะ แป้งกวนของเราที่เริ่มเย็นแล้วนะคะ เทแป้งกวนไปเลยนะคะ แป้งกวนนะคะ ที่เรากวนไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ แล้วต่อด้วย แล้วก็มาคลุกเคล้าต่อนะคะ ช่วงนี้เนี่ยสามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะว่า เราชอบรสชาติประมาณไหน ถ้าเป็นกิมจิเนี่ยเขาจะแบบว่าเค็มนำนิดนึง เค็มนำหวานนะคะ อร่อยอ่ะ หอเจี๊ยะ นี่ค่ะ ใส่ผัก3อย่างเลย โอเค กวนเลยค่ะ หอมมากเลยอ่ะ ด้วยความงกของเรา สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ โอเค กาแฟนี้ก็ประมาณ 200 ml นะคะ ถ้าจะไม่ผิด 200 กรัมสิ200 กรัม เกินไปหน่อย ต้องกดให้แน่นๆเลยนะคะ กดให้แน่นๆเลย กดให้แน่นเต็มขวดเลยนะคะ ให้แน่นขวด เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราค่อยเช็ดขวดกัน ให้เหลือพื้นที่นิดนึง ค่ะ กิมจิเราก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอ้โห กิมจินะ ผักกาดขาว 3 กิโลนะคะ ได้กิมจิประมาณนี้ค่ะ 4 กระปุกกับอีกครึ่งกระปุกนะคะ ซึ่งกระปุกนี้นะคะ ก็เป็นกระปุกกาแฟนะคะ ประมาณ 200 กรัมค่ะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบเปรี้ยวๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอย่าเพิ่งเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ต้องเอาไว้ข้างนอกก่อนประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอาเก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ แล้วก็กิมจิ 1 ครั้งที่เราทำนะคะ สามารถอยู่ได้นานถึง 1 เดือนเลยนะคะ เราก็มีกิมจิอร่อยๆนะคะ ได้รับประทานกัน 1 เดือนเต็มๆเลยค่ะ แต่จะบอกว่า ครอบครัวแอนนาค่ะ หมดเนี่ย 2 วันก็เกลี้ยงแล้วค่ะ <laughs> ถ้าเพื่อนๆนะคะ คิดว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เวลาที่แอนนานะคะ เอาคลิปขึ้นใหม่นะคะ จะได้มีกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งดังแจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับการรับชมวิธีทำกิมจิค่ะ
어 쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.